ที่หนักสุดเห็นจะเป็นหน้าบ้านค่ะที่ติดกับคลองลุ่มน้ำเจ้าพระยาดูได้จากน้ำที่ท่วมสูงเกือบถึงที่นั่งนะคะในศาลามนรักลูกทุ่งส่วนด้านหลังบ้านถึงน้ำจะลงแล้วค่ะแต่ก็เจอปัญหาอยู่ดีปัญหาหนักเลยเรื่องดินโคลนนะคะเปื้อนเกือบทั้งหลังค่ะทำให้บ้านคีตกวีครูไพบูลย์บุตรขันต้องออกประกาศล่าสุดนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เองบ้านคีตกวีลูกทุ่งไทยไพบูลย์บุตรขันของดเปิดบ้านเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมจึงขออภัยมาณที่นี้โดยทางครอบครัวบอกค่ะว่ากลัวผู้มาเยี่ยมชมจะเป็นอันตรายลื่นล้มได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ยังต้องทำความสะอาดคลีนนิ่งกันยกใหญ่ซึ่งปีนี้ค่ะน้ำท่วมยาวนานเข้าเดือนที่ห้าแล้วจากปกติค่ะท่วมอยู่ประมาณสามเดือนเป็นผลพวงมาจากอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนนะคะ ซึ่งทุกปีที่น้ำท่วมแบบนี้ก็ทำให้ต้องเสียค่าบำรุงซ่อมแซมกันมาตลอดค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยได้มาจากค่าเข้าชมบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แหละค่ะอาจจะไม่มากไม่มายนะคะแต่รวมกับการขายของที่ระลึกและยังมีเรื่องของค่าลิขสิทธิ์เพลงอยู่บ้างก็เป็นค่าครูให้ทายาทนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านเก่าให้ยังคงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนลูกทุ่งนะคะโดยเน้นการรักษาความเป็นบ้านไม้ยกสูงเอาไว้ค่ะเพื่อจำลองภาพการใช้ชีวิตของบรมครูและมีผลงานเพลงดังหลายเพลงค่ะที่ประพันธ์ไว้ในช่วงท้ายของชีวิตครูเก็บอยู่ที่บ้านที่สามโคกนะคะเพราะอาการป่วยค่ะ ซึ่งหากสถานการณ์ดีขึ้นคุณผู้ชมก็ยังสามารถไปเยี่ยมบ้านคีตกวีลูกทุ่งไทยไพบูลย์บุตรขันได้นะคะที่บ้านท้องคุ้งตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะก็เปิดบ้านให้เข้าชมทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สองของทุกเดือนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามารถตามข้อมูลเรื่องนี้นะคะว่าสถานการณ์น้ำที่บ้านบรมครูลูกทุ่งเป็นอย่างไรเข้าไปดูได้ที่เพจ Facebook ค่ะบ้านคีตกวีครูไพบูลย์บุตรขันค่ะ